สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มาเลาะป่าเลาะภูอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ ก็มาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าหั่นล่ะค่ะมื้อนี้เป็นมาเก็บภูนาอ่างค่ะมื้อนี้ค่ะ ก็บ่รู้ว่าจะพบความหมานส่ำใดเนาะค่ะ ก็ซาเพิ่นซาโตเนาะว่าเห็ดออกค่ะ ก็บ่รู้ว่าเห็ดหยังออกเนาะ ไปค่ะ ไปเก็บเห็ดกับสาวอังคารเนาะค่ะ ไปลุ้นกับสาวอังคารว่าจะได้เห็ดน้อยหลายส่ำใดค่ะมื้อนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นนำกันจ้า สาวอังคารได้มาพ้อเห็ดเผิ้งค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้โอ้ สาวอังคารมื่นค่ะ ดอกแรกแหกหมานของสาวอังคาร โอ้ พ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ยน้องสาวอังคารก็ได้ละจะมื่น หัวสุบ ดอกแรกแหกหมานค่ะ ดอกหนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ค่ะ เผิ้งค่ะ พ้อเห็ดค่ะ เลยบอกค่อยเก็บค่ะ เจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สลัก เป็นดอกจังได๋ไหนเด้อ โอ้ พุ่นบ่ โอ้ ขอบคุณหลายๆจ้า สาวอังคารเลยมาพ้อคนใจดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ คนอยู่เป็นหมู่ว่าซั่นค่ะ เพิ่นบอกแนะนำการหาเนาะ ค่ะ โอ้ย สาวอังคารย่างขึ้นมาเมื่อยลอยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ย พ่อตาอยู่บ้านใด พระบาท อีกดอกหนึ่งค่ะ จุ่มหนึ่ง เอ้ย เจอคนใจดีเนาะค่ะ สาวอังคารขึ้นมายัง สาวอังคารก็บ่ได้มาจักเทื่อค่ะ สาวอังคารบ่ได้มาโดนแล้วค่ะ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นหาเห็ดหยังกันเนาะค่ะ สาวอังคารก็บ่รู้ ก็เลยลองมาเบิ่งค่ะ เอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ เมื่อยค่ะ เข้าค่ะ ดอกหนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาดูดู สองดอกค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเขา อันนี้เห็ดผึ้งขมค่ะ กินนำกันค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ สาวอังคารกว่าจะพ้อแต่ละดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ค่ะ อีกดอกหนึ่งอยู่ทางนี้ค่ะ พี่พี่พี่ สาวอังคารพายางมาเอาค่ะ นี่ค่ะ อึบอึบอึบ เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ย โอ้ย เน่าบ่ดอกนี้ ดอกนี้น่าจะได้บ่เนาะ โอ้ย ดอกนี้บ่ได้ค่ะ ดอกนี้บ่ได้เนาะ เน่าแล้วค่ะ ไว้เพิ่นเป็นเชื้อซะ ใกล้กันค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็นอีกแล้วค่ะ หนึ่งดอกงามๆค่ะ พี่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  สาวอังคารก็สอดสายสายตาเหลือบไปได้อค่ะ ไปเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่พูนค่ะ เดี๋ยวสาวอังคารพาไปเอาเนาะ เห็นค่ะ สาวอังคารเดี๋ยวไปเห็นอยู่พูนค่ะ ไปค่ะ ไปเอากับสาวอังคารเนาะ เอาเห็ดค่ะ ค่อยไปเนาะค่ะ เป็นโขดหินค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ค่ะ อีกหนึ่งดอกค่ะ นี่ โอ้ ดอกนี้งามอยู่ค่ะ ได้อยู่ แข็งดีอยู่ ได้อยู่ค่ะ อู้ พุ้นค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ พุ้น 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 อีกดอกหนึ่งค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า อู้ พุ้นนี่ ยาวขึ้นไปสูงพุ้นเลยค่ะ อีกหลายดอกอยู่ค่ะ ไป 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 สาวอังคารพาไปเก็บ อู้ พุ้นค่ะ นั่นอีกดอกหนึ่ง อุ้ย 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 หลายดอกอยู่ค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า เพีย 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 ว้าย นี่หนึ่งดอกค่ะ เฮ้ย ตั้งตระหง่านอยู่ค่ะ เฮ้ย เกือบแม่นเฒ่าเนาะค่ะ เสร็จละอีกอะ สาวอังคารเหลียวไปพี้ พี้ค่ะ พี้ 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 ตั้งอยู่พี้ค่ะ ตั้งอยู่พี้ อึบ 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 ว้าย สองดอกบักใหญ่ค่ะ พี้ค่ะ อุ้ย ได้บ่เนาะ เฒ่าบ่เนาะ ว้าย ได้อยู่ ได้อยู่ดอกนี้ อู้ อู้ ดอกนี้เกือบเฒ่า อุ้ย เกือบบ่ได้ อุ้ย ก็บ่ได้บ่ดอกนี้ อุ้ยค่ะ ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวๆ ๆ พาไปเอาค่ะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่งนี่ ดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตั้งนี่เลย อี โอ้ สองดอกค่ะ สองดอก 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 นี่ค่ะ เป็นหมู่เลยเนาะค่ะ นี่ คันก็ได้มาพ้อเห็ดเผาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ค่ะ เห็ดเผาะความออกเนาะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง นี่ ได้ละ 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 อีกทีหนึ่ง อีกสองลูกใหญ่ๆ เลยค่ะพี่ หมานขนาดค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ ออกหล้าเนาะค่ะ สาวอังคารมาบ่ทันค่ะ ออกบ่เป็นหมู่แล้วค่ะ ออกแค่ละดอกสองดอกค่ะพ่อแม่พี่ค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ได้หลายดอกแล้ว พ่อแม่พี่น้องจ้า สาวอังคารเคลียร์ <laughs> สาวอังคารบ่เห็นดอกเห็ดค่ะ สีเดียวกันกับใบไม้ซะเหลือเกินหลายก็ได้ มึงดูค่ะ สาวอังคารมองบ่เห็นเลยค่ะ เคลียร์ พ้ออีกแล้วค่ะ สองดอกค่ะ พ้อหน่วยบักใหญ่ค่ะ มึงดู ดูนะคะ อย่างใหญ่เลยค่ะ สองไข่ค่ะ เห็ดเผาะค่ะ โอ้ย ยันแต่ไปทางแก่พุ้นละเด้อ หลายค่ะนี่ ดอกยูงค่ะ พุ้นหนึ่งดอกค่ะ มีหมู่บ่หนึ่งนะเพื่อ บ่มีหมู่บ่คือค่ะ มีดอกเดียวเนาะบัดนี้ เดี๋ยวหาหมู่เพิ่นก่อนค่ะ เพิ่นมีหมู่เนาะ ดอกกำลังงามๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ จุ่มๆ งามๆ เลยค่ะ เห็ดผึ้งค่ะ เขาเจ้าเอิ้นว่าเห็ดผึ้งหยัง เห็ดผึ้งต้องบ่ค่ะ นี่จังค่ะ สีนะคะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ อึบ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  นี่ โอ้ย สามดอกค่ะ นกยูงค่ะกำลังงามๆเลยค่ะ นี่ดอกเดียวค่ะกับอีกจีหนึ่งน้อยๆสองจีก็น้อยๆอยู่น้อยพวกกระซองคันบ่เก็บเอาค่ะถึงดอกงามๆนี่แหละค่ะ นี่ค่ะนี่มีดอกเดียวเนาะ มันบ่มีหมูบ่เนาะ หมูอยู่ใส่เนาะหมูอยู่ใส่เนาะ แล้วค่ะ นี่หนึ่งดอกค่ะ อีกดอกหนึ่งอยู่ข้างในนี่ค่ะ นี่ค่ะสองดอกค่ะหมูคนเมื่อกี้ค่ะ มีอีกบ่เนาะแนมก่อนค่ะ ลองคันแนมก่อนแนมก่อน แนมหาก่อนค่ะ ลองคันแนมก่อน มีบ่เนาะมีบ่เนาะมีบ่เนาะ หายากยากค่ะสีเดียวกันกับใบตองซะเหลือเกินค่ะ ลองคันแนมหาอีกก่อนเนาะค่ะ เพิ่นอีกแล้วค่ะ พอค่ะ เคลียร์ถือค่ะ ค่ะสองคันยืนอยู่ตั้งโดนค่ะ ยืนอยู่ตั้งโดนฮะก็เห็นค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามึงดู เห็นก็ได้ ดอกสีคือกันกับใบไม้เสียเหลือเกินเนาะสองคันก็มองบ่เห็นแล้วจ้ะ ยุงกะกัดค่ะ สองดอกงามๆค่ะ
เนี่ยมาดูนี่
สองดอกก็โอ้ขาหลุดค่ะ
เก็บทิ้ง
ใบไม้ปกอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามึงดูดูดู ฉีดยางมาพอค่ะ พี่น้องจ้าสาวคันยางไก่แล้วดิค่ะ นี่เห็ดเพิ่งเขาดอกยังงามค่ะ มีหมูคนอีกบ่เนาะค่ะ ก็สาวคันยางยางยางมันกินน้ำนี่นี่ค่ะพักกินน้ำสั้นค่ะ สาวคันก็เลยมองปะมองไป ไปเห็นอยู่พุ่นค่ะเหลือบตาไปเห็นพุ่นแนมแนมค่ะดอกบักใหญ่บานโตโลอยู่ค่ะแต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะแก่บ่เฒ่าบ่เนาะจะเอาได้บ่ค่ะ ลองดูดูดู ดูดูนี่ได้บ่ได้บ่ ได้บ่ ได้บ่ได้บ่ อุ้ยได้อยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าได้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 เห็ดเพิ่งเขาใหญ่ค่ะอุ้ยได้อยู่ได้อยู่เอาไปแกงได้อยู่ค่ะ จุ่มยังงามเลยค่ะ แขกซากค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าดอกยังงามเลยค่ะ เป็นสุบรูปอยู่ค่ะ กำค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า จุ่มหนึ่งสามดอกงามๆค่ะ ยังงามเลยค่ะ เห็ดผึ้งดอกงามๆ อีกแล้วจ้า หนึ่งดอกอีกอะแล้วค่ะ เอิ้นสาวอังคารค่ะมาเบิ่งเห็ดว่าซั่น สาวอังคารก็เลยสิย่างมาเบิ่งค่ะ อวยลงเมือเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สองคันนี่ละโงก สองคันนี่ละโงกค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อุ้ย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  โอ้ย ละโงกดอกแรกของปีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สองดอกค่ะ สองจุ่ม สองจุ่มเลย โอ้ โอ้ สองคัน สองจุ่ม สองจุ่มค่ะ ตื่นเต้นเลย ตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะ สองจุ่มงามเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ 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 สองจุ่มงามๆ เลยค่ะ นี่ มีไข่ผมด้วยค่ะเนี่ย โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้นหลายค่ะ สองตูมค่ะ นี่ ค่ะ หนึ่งดอกค่ะ งามๆ ค่ะ หนึ่งดอกงามๆ ค่ะ เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งอีกแล้วค่ะ ดอกงามๆ ค่ะ เนี่ย งามอยู่เด้อค่ะ ดอกนี้ก็ได้ แกงได้อยู่ค่ะ ได้เวลาสรุปเห็ดของอาทิตย์กับสาวอังคารแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ค่ะ ผลงานที่ได้มื้อนี้ค่ะ ก็จะเป็นเห็ดผึ้งค่ะ ส่วนหลายมีแต่เห็ดผึ้งเลยค่ะ กับเห็ดเผาะ เห็ดเผาะก็มานิดหน่อย แล้วก็เห็ดละโงกมาสองดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เหลือกะต่าค่ะ ก็ได้ใส่ถุงพลาสติกเนาะค่ะ ได้ใส่ถุงยางค่ะ ค่ะ ก็ย่างอวยอ้อมไกลคือเก่าละค่ะมื้อนี้ค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนาะค่ะ เพราะว่าสาวอังคารก็เพิ่งได้เริ่มเก็บเห็ดเนาะค่ะ เห็ดก็เพิ่งจะออกค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ค่ะ พ่อแม่พี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารแหน่เด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของสาวอังคารค่ะ ก็รอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะ ว่าสาวอังคารสิเฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ